สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการและเราจะไปเปิดใจสนทนากับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการท่านนายกสำเนาว์ รัศมิทัต เป็นเรื่องราวที่เราจะไปขอทราบรายละเอียด เปิดรหัสการแก้ปัญหาความยากจนการขับไล่ความยากจนแล้วก็การบ่มเพาะความสุขให้กับพี่น้องชาวบางน้ำผึ้งโดยท่านนายกอบต.คนปัจจุบันว่ามีการน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ประโยชน์ในการขับไล่ความยากจนบ่มเพาะความสุขให้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวบางน้ำผึ้งกันอย่างไรจนกระทั่งบางน้ำผึ้งนั้นได้รับเกียรติประกาศให้เป็นตำบลที่ปลอดปราศความยากจนโดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระเจ้าอยู่หัวของเรารายละเอียดส่วนนี้จะเป็นอย่างไรไปขอทราบคำตอบคำเฉลยพร้อมๆกันกับท่านนายกอบต.ครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับผม
ต้องขออนุญาตเรียนถามท่านนายกก่อนเลยว่าคนที่เป็นประธานตลาดน้ำเนี่ยจำเป็นไหมครับจะต้องเป็นนายกอบต.
ก็ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นประธานโดยตำแหน่ง
เลือก ใช่
แต่ว่าชาวบ้านเป็นคนเลือก
ใช่แต่
แล้วบังเอิญว่าท่านนายกเนี่ยชาวบ้านเลือกให้เป็นประธาน
ชาวบ้านเลือกขึ้นมาประธาน
อ่าฮะ
เราก็ทำงานในนามประธานตลาดน้ำบางน้ำผึ้งประธานชมรมตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ครับ ฮะ
ไปดูแลเข้ามา
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเลือกขึ้นมา
ครับ
เราก็ทำงานควบไปสองตำแหน่งเป็นนายกด้วย
ฮะ ครับ
นะ แล้วก็พอเขาบริจาคขึ้นมาเนี่ย ยอดมีบริจาคเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ แปดพันบ้างหมื่นบ้างหมื่นกว่าหน่อยบ้างเอาไปทำอะไรบ้าง
เออ
หนึ่งทำเค้กของขวัญวันเกิดผู้สูงอายุ
ครับ
ใครเกิดวันไหนเนี่ย
อ๋อเราไม่ทิ้งผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่เราเราดูแลท่าน
เราไม่ทิ้งผู้สูงอายุเลย ดูแลเขาตลอด
อ่าฮะ
เค้กของขวัญวันเกิดผู้สูงอายุใครเกิดวันไหนมีเจ้าหน้าที่เราไปอวยพรให้ถึงบ้าน เชื่อไหมคนแก่คนเฒ่าที่ได้เค้กร้องห่มร้องไห้ เพราะว่าลูกหลานเขาไม่เคยทำ
อืม แล้วมันก็เลยทำให้ลูกหลานเนี่ยสะกิดใจ
สะกิดใจ
บอกโอ้โหนี่คนนอกเขายังมารู้
ใช่
แล้วเราเนี่ยคนในแท้ๆเป็นลูกเป็นหลานไม่รู้
ถูกต้องไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอ
โอ้โฮนี่
นี่แหละความสะท้อนให้คนแก่เนี่ยผู้สูงอายุที่บางน้ำผึ้งเนี่ยมีความสุขเกิดขึ้นมาและลูกหลานก็รู้จัก
อะฮะ อืมครับ อะฮะ เออ ครับ
และทีนี้ถ
เอึ
งถึงวันเกิดทีนึงไม่ต้องทำอะไรมาก
อ ครับ
ปู่นะขอให้ปู่มีความสุขมากๆอย่างนี้ก็ปู่ก็ยิ้มแย้มผู้ผู้เฒ่าเขารออยู่
อืม ครับ
รอวันที่กำลังใจชีวิตที่ดีแล้วเขาจะไม่เจ็บป่วย
เออ ครับ
สุขภาพชีวิตแจ่มใสเพราะลูกหลานเอาใจใส่
เออ ครับ
แต่ทุกคนทุกวันนี้ชุมชนเมืองเราชนบทเรายิ่งไปใหญ่เลย
อืม อา ครับ
เพราะว่ามาทำงานกรุงเทพมีเงินก็ไม่เคยกลับบ้าน
อืม อืม
ใช้เงินฟุ่มเฟือย
ครับอืม
นะแล้วก็ที่นี่เราพยายามเป็นตำบลที่ให้คนประหยัดเศรษฐกิจ
ครับ
เราเน้นแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
เน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นี่แหละกำลังจะถามต่อไปเลยว่า ขึ้น ขึ้นไปข้างบนที่ทำการ อบต. เนี่ยเห็นมีป้ายเบ้อเร่อเลย
ครับ ฮะ
บอกว่าตำบลนี้ปลอดความจนด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ความยาก เศรษฐกิจพอเพียง ครับผม
มีการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการสลายความจน แล้วก็สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชุมชนยังไงบ้างครับ
หนึ่งนะที่นี่มีปราชญ์ชาวบ้านค่อนข้างเก่ง
ครับ
ปราชญ์ชาวบ้านที่เนี่ย
อืม
เขาจะสอนชาวบ้านด้วยกัน
ครับ
ว่าให้ทำอย่างนู้นทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ย อี เอ็ม เองโดยที่ไม่ต้องซื้อปุ๋ยสารเคมีเลย
อืม ครับ
แล้วเราก็ขยะเราก็ลดน้อยลง
เออ
ตอนนี้เรานำร่องไปสามหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ที่ทำคัดแยกขยะ
ครับ
แล้วทำ อี เอ็ม เองสามหมู่บ้านเต็มทุกครัวเรือนบังคับทำเพราะเป็นข้อบัญญัติด้วย
เออ บังคับทำเป็นข้อบัญญัติประชาคมอีก
บังคับ ประชาคมอีก
โอ้โฮ
ในปีห้าสองก็ประมาณปีห้าสองที่จะเข้ามาต่อไปของอบต
ก็คือเริ่มหนึ่ง ตุลาปีเนี้ย
อ่าหนึ่งตุลาไปถึงกันยาปีหน้าจะต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือน
ไปถึงกันยาปีหน้า ครับ ครับ อะฮะ
เพราะว่าเราต้องการเป็นตำบลนำร่องแห่งหนึ่งให้เห็นว่าการคัดแยกขยะและการส่งเสริมปุ๋ยชีวภาพปุ๋ย
อืม อืม
อี เอ็ม ปุ๋ยหมักอะไรต่างๆวิถีชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ใช้กับครอบครัวแล้วได้ผล
อื
ประหยัดรายจ่าย
ม ครับ
แล้วก็น้ำ อี เอ็ม สามารถไปล้างในห้องน้ำได้โดยที่ไม่ต้องซื้อแว็ก
อืม ครับ
ยี่ห้อต่างๆที่ฟุ่มเฟือย
ครับ
มิฉะนั้นเราก็ใช้น้ำ อี เอ็ม ล้างห้องน้ำแล้วให้ไปประกัดเชื้อโรคที่อยู่ในโถห้องน้ำนะมันก็สะอาด
อืม ครับ
มันก็จะมีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติของมันอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ที่นี่ก็พยายามจะสอนชาวบ้านให้มีส่วนร่วมทุกอย่าง
อืม ครับ ครับ
ให้ช่วยกันออกมานะพอผู้สูงอายุก็เห็นเราทำงานมาเยอะแยะนายกก็เข้ามา
อืม อืม ครับ
ทำงานแล้วเราเอาเด็กมาช่วยคนแก่ด้วยทำอะไรก็คือเป็นจิตอาสาของที่นี่เยอะเพราะเราให้เขาเต็มที่แล้ว
อืม ครับ เออ
เวลาเจ็บป่วยชมรมผู้สูงอายุที่นี่จะออกกำลังกายแทนทุกวันอาทิตย์
ครับ
นะครับประมาณร้อยกว่าคน
โอ้
ตั้งแต่หกโมงเช้า
ครับ
เวลาใครเจ็บป่วยก็มีกระเช้าไปเยี่ยมให้ที่บ้านตอนนี้เด็กเล็กคุณเรียนฟรีไม่เสียอะไรเลย
เออเออ
นะใครเสียชีวิตได้หนึ่งหมื่นบาทในตำบลบางน้ำผึ้งทุกคนเกิดมาเสียชีวิตได้หนึ่งหมื่นบาทเลยแวะแวะมาเสียชีวิตได้หนึ่งหมื่นบาทเลย
ครับ อืม เออ เออ
แล้วก็กิจกรรมอะไรหลายๆอย่างแต่ตลาดน้ำเนี่ยรายได้ที่มีการบริจาคเนี่ย
อืม ครับ
มันคุมอยู่ที่ตัวเลขได้ไม่เกิน เจ็ดพัน คน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิน เจ็ดพัน คนเมื่อไหร่คุณจะเสียค่าสิทธิ์นั้นเพิ่มขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็เข้าใจ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการอธิบายการบริหารจัดการด้วยความโปร่งใส
อืม อืม อะฮะ ครับ
นะครับแล้วสอนชาวบ้านมีจิตเอื้อไม่ใช่เห็นแก่ตัว
อืม อืม
แบบคนเราอยู่แบบแบบพี่น้องกัน
ครับ
และเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่ผักก็ปลอดสารพิษ
อืม
นะ
เท่าที่ฟังท่านนายกประมวลมาโดยสังเขปเนี่ยนะฮะ ก็พอจะเห็นว่า เอ้ย ส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียงที่ชัดเจนที่นำมาใช้ก็คือว่าการใฝ่รู้ ท่านนายกดูเหมือนว่าจะศึกษา เอ่อ ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนอย่างถ่องแท้ แล้วก็เห็นเลยว่าชุมชนเนี่ยเราสามารถจะดูแลกันได้อย่างดีเนี่ยไม่เกิน เจ็ดพัน คน ถ้าเกินไปกว่านี้มันอาจจะมีปัญหา
ถูกครับ
แล้วในส่วนอื่นที่เป็นองค์ประกอบของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านได้พระราชทานให้เนี่ยนะฮะ อย่างเรื่องความมีเหตุมีผลการมีภูมิคุ้มกันเนี่ย เราประยุกต์มาใช้ประโยชน์ยังไงครับ
ภูมิคุ้มกันด้วยชีวิตธรรมชาติของตัวเอง
อืม
ปลูกป่าเพิ่ม
ครับ
ที่นี่หนังสือไทม์ได้ลงว่าอากาศดีที่สุด
อืม นิตยสารไทม์ในระดับโลกเนี่ยนะฮะ
นิตยสารไทม์ ระดับโลกเลยของของเอเชียฉบับของเอเชียนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ลงไว้ว่าอากาศที่นี่หนึ่งในสามของเอเชียที่ดีที่สุดก็คือที่พื้นที่บางกระเจ้าที่เป็นโครงการพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวว่าพื้นที่กระเพาะหมูหรือพื้นที่บางกระเจ้า
อ้อ อืม นี่เป็นส่วนหนึ่งของบางกะเจ้าด้วยเหรอครับอ๋อ
ใช่ถูกต้อง
ครับ
ฮะโครงการนี้
อะฮะ
เราถึงบอกว่าเราเน้นแนวทางพระดำริที่ท่านบอกว่า
ครับ อืม
อยากให้ที่นี่เป็นปอดของคนกรุงเทพ
ครับ
เราก็ปลูกต้นไม้เสริมขึ้นมาตามโครงการพระดำริ
อื ม
เราลองผิดลองถูกเราทำทุกอย่างทุกอย่างเพื่อสนองนโยบายโอวาทที่ให้กับชุมชนที่นี่มา
ครับ ครับ ครับ
แล้วอยากหวงแหนที่นี่อยากให้ปลอดของคนกรุงเทพ
เออ
เหมือนเป็นเพชรเม็ดใหญ่
อื
แบบเป็นเกาะเกาะหนึ่งแล้วท่านก็ขุดคลองลัดโพขึ้นมาเพื่อระบายน้ำไม่ให้น้ำท่วมที่นี่น้ำไหลลงเร็วด้วยแล้วกรุงเทพก็ไหลลงเร็วด้วย
มๆ ๆ ครับ อ๋อ ครับ
เราก็อยากให้ที่นี่เป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เราก็ทำตามแนวทางของท่านทุกว่า
อืม
ทุกอย่างแล้วก็
ครับ
เราเน้นแนวทางดีเสร็จปุ๊บเราก็อยู่ในโครงการของ แปดสิบสี่
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงของปตท.ด้วย
ครับ อ๋อ ก็เรียกว่าขึ้นทำเนียบ เอ่อ แปดสิบสี่ ตำบล
ใช่
วิถีพอเพียง
ถูกต้องครับผม
ของที่ปตท. เป็นคนรณรงค์
ใช่ครับผมที่ประกาศเราท่านทุกวันนี้เราได้อยู่ในนั้นด้วย
เออ อะฮะ ครับ
คนบางน้ำผึ้งทั้งหมดภูมิใจ
อะฮะ
แล้วรางวัลล่าสุดเนี่ยคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเรามีโครงการสปชหรือหลักประกันสุขภาพชีวิตของคนในชุมชนบางน้ำผึ้งด้วย
ครับ อ๋อ
นะตอนนี้เรามีหมอมาตรวจถึงชุมชนเราทุกวันพฤหัส
ครับ
มีหมอมารักษาชุมชนรักษาคนเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
อืม อะฮะ ครับ
โดยอบต.จัดการบริหารกับกองทุนสปชและเงินบริจาคของชาวบ้าน
อ๋อ ชาวบ้านไม่ต้องจ่าย
ที่ ชาวบ้านมีการบริจาคเข้ามาช่วย
อ๋อ
แล้วที่นี่ใช้ระบบบริจาค
ครับ
ถ้าใครไม่พร้อมไม่ต้องทำใครดีเหลือเฟือแล้วมาบริจาคช่วยกัน
อืม ครับ
ก็จะกองทุนที่ใหญ่โตขึ้น
อ๋อ
นะก็เอามาดูแลสุขภาพชีวิตชุมชนเอาหมอมาดูดูแล
ครับ
ตรวจโรคต่างๆป้องปรามไม่ให้เกิดโรคภัย
อืม
ถ้าถามว่าเราลดรายจ่ายไหมเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่นั่งรถนั่งเรือ
ครับ อืม
มันก็เกี่ยวโครงการ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ชุมชน
เออ ครับ
นะตอนนี้บางน้ำผึ้งก็ ทำบัญชีครัวเรือน
อะฮะ อือฮึ
จะทูลเกล้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวแปดสิบสี่พรรษา
ครับ
ในปีห้าสี่
อ้อ
ทำบัญชีครัวเรือนประมาณหนึ่งร้อยสิบหลังคาเรือน
อะฮะ ครับ
นะจะทูลเกล้าให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเห็นว่าบางน้ำผึ้งเนี่ย
อืม
ทำจริงจังทุกสิ่งทุกอย่างตามแนวทางพระราชดำริ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
จะเด่นชัด เป็นตำบลนำร่อง
อืม ครับ
อยากให้ตำบลอื่นเนี่ยได้รู้เห็นมั่ง
อือฮึ
และที่นี่เรามีศูนย์นะครับผู้แคร์โคมแคร์
อ้อ
อันที่ว่าศูนย์บริการรับฝากผู้สูงอายุ
ครับ
อยู่ที่บริการด้วยและศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุเราก็ทำด้วย
อืม ครับ
นะครับศูนย์เนี้ยบริการใช้ได้หลายอย่าง หนึ่ง
อืม
เราบริการสำหรับคนในชุมชนเรา
ครับ
ที่ด้อยโอกาสคือหนึ่งสมมุติว่าพี่ มีพ่ออยู่บ้านคนเดียวอายุมากแล้วจะไปทำงานทำไงให้มีความสุข
ครับ อืม อืม
ขับรถมาฝากไว้กับอบตเลยและศูนย์เรา
ครับ
แล้วก็คุณก็ไปทำงานต่อ
ครับ
เย็นก็กลับมารับคุณพ่อกลับบ้านไปกลางวันอบตมีข้าวให้ทานมีพี่เลี้ยงผู้สูงอายุจิตอาสาเราเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลให้
อ๋อ ครับ อืม
แล้วเรามีพยาบาลเบื้องต้นหกเดือนไป
ครับ อืม
อบรมมาไปจบหลักสูตรมาแล้วมาดูแลผู้สูงอายุด้วย
ครับ
แล้วก็กายภาพบำบัดกับ
อืม
โรงพยาบาลคนพิการทุกคนภาพพระประแดงไปฝึกมาแล้วมาดูแลอยู่ที่ศูนย์นี้ด้วย
ครับ
มันก็มีการควบคุมดูแลหมดทุกอย่างทั้งสุขภาพทั้งกายภาพบำบัด
อ๋อ ครับ อืม
ทั้งผู้สูงอายุดูแลกันเองมีกลุ่มสอนอาชีพให้ดูเวลาว่างงานอยู่ในนั้นพักผ่อนมีห้องแอร์ให้นอนอย่างดีมีเตียงนอนให้
ครับ อะฮะ ครับ อืม เออครับ เรากลับมาเปิดใจสนทนากับท่านนายกอบตนายกสำเนารัศมิทัตน์เพิ่มเติมกันนะครับในช่วงนี้เราจะไปขอทราบความเห็นของท่านว่าทำไมถึงกำหนดกฎเหล็กของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแห่งนี้ให้เป็นตลาดที่ปลอดจากบุหรี่ปลอดจากสุราแต่อารุ่มอร่วยให้คนจากภายนอกนั้นอาจจะถือเครื่องดื่มประเภทเครื่องดองของเมาเข้ามาได้แต่ที่นี่จะไม่มีร้านขายบุหรี่ไม่มีร้านขายสุราไม่มีร้านขายเบียร์โดยเด็ดขาดทำไมจึงเป็นเช่นนั้นรายละเอียดส่วนนี้คงจะต้องไปขอทราบคำตอบจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งคุณสำเนารัศมิทัตน์ครับ
แล้วก็กติกาให้นี่ก่อนจะเปิดตลาดผมขอร้องเขาหนึ่งห้ามใช้โฟม
ครับ อืม
สองห้ามขายบุหรี่
ครับ
สามห้ามนำสินค้าที่อื่นมาขาย
อ๋อเป็นตลาดปลอดบุหรี่เป็นตลาดปลอดเหล้า
ใช่ ใช่นะและทุกสิ่งทุกอย่างอาหารผลไม้ก
เอ็อ
ต้องปลอดสารพิษ
ครับ
เรามีการมาตรฐานมาตรวจสารอาหารกันทุกหกเดือน
ก็เรียกว่าใครก็ตามที่เดินทางเข้ามาที่นี่มากินมาใช้ของที่นี่เนี่ย
ใช่ครับผม
สบายใจได้วางใจได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ได้
พอจะประมวลได้ไหมครับว่าเมื่อมีการน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในชุมชนแห่งนี้ทำให้ชุมชนแห่งนี้เข้มแข็งขึ้นประชาชนก็มีความสุขขึ้นเนี่ยดัชนีชี้วัดความสุขเนี่ยอย่างเช่น คดีอาชญากรรม
ไม่มีเลยที่นี่
ไม่มีเลย
ใช่เรื่องอาชญากรรมไม่มีเลย
โอ้โห อย่างนี้รื้อรั้วออกดีกว่าฮะ
บ้านบางคนไม่ค่อยมีรั้วก็เนี่ยดูเลยก็อย่างเงี้ย
บ้านเบิร์ไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีรั้ว อ๋อ
อบตมีรั้วไหม
ครับ
ก็ไม่มี
โอ้โห
ที่ไหนเขาจะมีรั้วหมดไปดูที่ในตลาดน้ำไม่มีรั้วเลยทั้งบ้านนึง
ฮะฮะ ครับ
เปิดกันหมดเดินถึงกันหมด
ฮะ
คือนี่แหละอยู่แบบพี่น้อง
แล้วก็เรื่องของสถิติการเจ็บป่วยก็น่าจะน้อย
เจ็บป่วยก็น่าน้อยเพราะเรามีหมอมาดูแลถึงที่
เออ การหย่าร้าง
หย่าร้างคนในครอบครัวที่นี่
ครับ
ช่วงนี้ตั้งแต่เศรษฐกิจดีก็ไม่ค่อยมีการหย่าร้างคนในครอบครัว
โอ้โห
และเราเป็นตำบลนำร่องของปกสด้วยเรื่องยาเสพติด
เหมือนกับ ครับ
ที่เรามีการที่จับเด็กได้แล้วทำค่ายบำบัดเองโดยที่ไม่ส่งโรงพัก
อืม อ๋อ ไม่ทำโทษเด็ก แต่ว่าฟื้นฟู
ใช่ ใช่
เด็กขึ้นมา นั้น
คนไหนที่ไม่มีอาชีพเราหาอาชีพให้ทำด้วย
ครับ
เราเป็นการป้องปรามเราไม่ใช่แบบกระทำรุนแรง
เออ ครับ
ที่นี่ใช้จิตวิทยาการการทำงาน
อ๋อ นี่อาจจะบอกได้ว่านี่ก็คือเบ้าที่หล่อหล่อหล่อหลอมความเป็นจิตอาสาให้เกิดขึ้น เพราะว่าเราดูแลเขา เขาก็รู้สึกว่า
ใช่
เออ ถึงเวลาที่จะต้องตอบแทน
ตอบแทนถูกต้อง
อ๋อ
ที่นี่แหละจิตสำนึกคนเราถึงบอกว่าเราทำจากครอบครัวไว้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
สู่รากหญ้า
อืม
พอรากหญ้าสำเร็จแล้วดึงเขาขึ้นมาใช้งาน
ครับ อะฮะ
โดยที่พูดคุยกันให้รู้เรื่องและเอาเขามาช่วยงานที่ว่าไม่ต้องเสียอะไรเลย
ครับ อืม
แล้วก็ทำงานให้เราเต็มร้อย
ครับ
นะครับแล้วที่นี่กิจกรรมมีหลายอย่างของบางน้ำผึ้ง
ครับ
อยากให้ทุกคนมาดูตัวอย่างที่เนี่ยมาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมาศึกษาวิถีชาวบ้านแก่นแท้ของชุมชนบางน้ำผึ้งเนี่ย
อืม ครับ อะฮะ ครับ
และท่านจะรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วท่านมีความสุข
อืม ก็คือ
ไม่เหมือนไปที่อื่นไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง
ดูเหมือนปณิธานของท่านนายกเนี่ยจะไม่ทิ้งรากของวิถีชีวิตชุมชนโดยเด็ดขาด
ถูกต้อง
ชุมชนบางน้ำผึ้งจะยังคงรากของของวิถีชีวิตชุมชนที่เคยเป็นมาตั้งแต่อดีต
ใช่
ให้ให้สืบทอดต่อไป
ต่อไปจะลูกหลานเราด้วยและการอบรมเด็กเล็กจะต้องมีการต่อไป
อ่าฮะ ครับ
นะฮะให้เด็กเล็กชุดนี้เป็นสมบัติต่อไปของคนชุมชนนี่ให้มาเรียนรู้จากผู้ใหญ่
อ่าฮะ อืม ครับ
ต่อไปเป็นตามลำดับลงมา
อ่าฮะ ครับ
แล้วจะไม่สูญสลายแน่นอนเพราะเรามีปลูกฝัง
ครับ อ่าฮะ ห้าปีเนี่ยเราสร้างบางน้ำผึ้งมาได้ขนาดนี้ ก้าวต่อไปเนี่ยท่านนายกฝันอีก step หนึ่งไปยังไงฮะ
คือฝันอีก step หนึ่งนะ ตำบลบางน้ำผึ้งเนี่ยจะต้องเก่งภาษา
เก่งภาษา
ภาษาเพราะว่าต่างชาติเริ่มเยอะขึ้นมา
ทีนี้เติมในเรื่องของการศึกษาให้กับเด็ก
การศึกษากับเด็กหรือคนในชุมชนที่มีเวลาเรียน
ครับ
เราจะมี contact กับโรงเรียนเซาท์อีส
โอ
นะฮะเขาจะมาสอนให้เราตอนเย็นหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
้ ครับ ครับ อ่าฮะ
ใครอยากสนใจมาเรียนภาษาก็มาเรียนฟรีได้ที่อบตบางน้ำผึ้ง
อืม ครับ
ตอนนี้กำลัง contact อยู่กำลังจะกำหนดวันว่าวันไหน
ครับ
ที่นี่ก็มีโครงการพี่สอนน้อง
อ่าฮะ
เอาพี่ชั้นป ห้า ป หกเอามาสอนเด็กอนุบาลหนึ่ง
ครับ
สอง สาม มันมาช่วยกัน
อืม ครับ
เราถามว่าเราต้นทุนเรามีแล้วเนี่ยถามว่าจะมีโอกาสไหมที่ขาดแคลนครู
ฮะ ครับ
เราวัสดุ
อืม
ธรรมชาติเราค่อยๆหยิบจากในพื้นที่เรามาเติมในพื้นที่เราช่วยกันเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันจะมีอุปสรรคไหม
อืม
ค่าจ้างก็ไม่มี
ครับ
อะไรก็ไม่มี
เออ
มันช่วยได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ถ้าจะให้ท่านนายกได้กรุณาถ่ายทอดว่า ห้าปีในการ สร้างตลาดบางน้ำผึ้งขึ้นมาสร้างจิตอาสาขึ้นมาเนี่ยสูตรสำเร็จคร่าวๆโดยสังเขปที่ชุมชนอื่นอาจจะนำไปใช้ประโยชน์อบตอื่นอาจจะทำใช้ประโยชน์บ้างเนี่ยนะครับมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างฮะ
สูตรสำเร็จนะองค์ประกอบแรกเลยนะ การร่วมมือร่วมใจของประชาชนในตำบล
ครับ
สองผู้นำ
อืม
ต่างๆ
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต
อืม อืม
ทั้งพนักงานอบตหรือลูกจ้าง
ครับ ครับ
จะต้องคุยกันให้รู้เรื่องทั้งหมดความเข้าใจเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จได้
เออ ครับ
และเห็นว่าการไม่เอาเปรียบของเรา
เออ
เป็นต้นแบบได้
ครับ
นั่นแหละคือความสำเร็จของการทำงานแน่นอน
อือฮึ
ถ้าเราเอาเปรียบชาวบ้านเขาเห็นเมื่อไหร่
ครับ
ชาวบ้านจะถอยศรัทธาเราทันที
อะฮะ
ผมเป็นนายกมาห้าปีแรกไม่มีใครเชื่อผม
เออ
นะหลังที่สร้างตลาดน้ำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่พอสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ชาวบ้านเริ่มศรัทธาในตัวเรา
อะฮะ
เราถึงเปิดงานได้เต็มที่ทำงานได้เต็มที่เพราะความเชื่อมันเกิดจากตัว
ครับ อือฮึ
แต่เราก็ไม่ใช่คนดีมาก่อนเมื่อก่อนเวลาเรียนหนังสือแล้วก็ไม่เรียนเราเป็นคนเที่ยวเตะเนี่ยแหละเราฝ่ายจะพลิกล็อกตัวนี้กลับมา
ครับ <laughs> ครับ
ให้ชาวบ้านเขาเห็นว่านี่มันทำจริงแล้วนะ
ครับ
เห็นเห็นแล้วผลแล้วนะที่เขาได้ทำได้รับหมดทุกคนนะ
ครับ
นี่แหละถ้าผลได้รับหมดทุกคน
อืม
นั่นแหละคือความสำเร็จของชุมชนที่นั่นแต่ถ้าผลสำเร็จบางกลุ่มบางกระจ่อมบางบางพวกบางพ้อง
ครับ เออ
นั่นคือการแตกแยกจะออกมาแบ่งดินแดนระหว่างคนในชุมชน
เออ อืม
นั้นจะไม่มีความเสมอภาค
ครับ
แต่ถ้าเราไม่แบ่งเรารวมกันเป็นหนึ่งได้ทำให้เหมือนกันหมดพร้อมกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ลำเอียงใคร
ครับ ครับ อืม ครับ
นั่นแหละคือความสุขของเราแต่สุดท้ายก็อย่าลืมชีวิตของเรานะ
อืม ครับ อืม
คนเราต่างศาสนาต่างได้
ครับ
แต่เรามีพระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน
เออ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพ่อหลวงของเราทุกคนนับถือเหมือนกันทุกคนคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ อะฮะ
อย่าทำให้พ่อเราบอบช้ำแบบนี้ขอให้ทุกคนรักสถาบันปกป้องพระมหากษัตริย์เราและทำแนวทางพระดำริให้ท่านมีอายุยืนนานท่านจะเห็นว่าความสำเร็จแล้วเราพยายามสร้างเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่าถ้าทำแบบบางน้ำผึ้งผมรับรองว่าพ่อหลวงของเราจะมีความสุขมากเพราะลูกไม่ทะเลาะกันมีแต่ช่วยเอื้อกันไปมานะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกอย่างที่นี่หยิบมาใช้ตามพ่อสอนทั้งหมดก็ประสบความสำเร็จที่พ่อสอนก็ฝากข้อคิดไว้เท่านี้
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ เสมือนหนึ่งว่าของขวัญที่ทรงคุณค่าที่สุดที่จะทูลเกล้าถวายพระบาทพระเจ้าอยู่หัวก็คือการทำความดีถวายพระองค์ท่านนั่นเอง
ครับ ครับ ครับผมที่นี่
นะครับขอบพระคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับผมสวัสดีครับ